ก็จะเกิดคำถามตัวโตๆว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะมารับผิดชอบกับความสูญเสีย ซึ่งเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไป หลายคนก็บอกพระราม2อีกแล้ว
ครับ
ไอ้ก้อนปูนยักษ์ที่ตกลงมาจากใต้ทางต่างระดับกลับรถบนถนนพระราม2แล้วไปกระแทกใส่คนขับรถกระบะเต็มๆเนี่ยอาการสาหัสปรากฏเมื่อคืนนี้ไม่มีปาฏิหาริย์นะคะ คนขับรถรายนี้เสียชีวิตแล้วค่ะ ย้อนสั้นๆ เหตุสลดเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ ที่ก้อนปูนยักษ์ตกใส่รถกระบะบนถนนพระราม2ระหว่างคนขับ มุ่งหน้าออกจากกรุงเทพไปทางสมุทรสาครนะคะ แล้วมาตกเนี่ยตรงกระจกฝั่งคนขับพอดี แล้วทำให้นายอำนาจทองขำอายุ 46 ปี อาการสาหัส ปรากฏ 3 ทุ่มเมื่อคืนนายอำนาจเสียชีวิต ซึ่งเนี่ยถ้าดูภายนอกอะค่ะณตอนที่ส่งโรงพยาบาลไปเนี่ย
ครับ อืมอืม
คือไม่ได้ดูหนักมาก
อืม
เพราะว่าเลือดมันไปออกในท้องค่ะ
อ๋อคือมันไม่ได้ออกข้างนอก
ข้างนอกอะ ใช่ มันจะมีแค่แบบเหมือนสะเก็ดที่กระจกบาดหัวแตกแขนนิดหน่อย
หัวแตก อืม
แล้วก็แรงกระแทกที่หน้าอก แต่ข้างในเขาอะค่ะตับเขาฉีก
อืม โอ
อวัยวะภาย้ในกระทบกระเทือนแล้วมีเลือดออกเยอะมาก เพราะจากแรงกระแทกนี่แหละ
ครับ อืม
เนี่ยค่ะ
คือหนักเลยอะนะฮะเช้าวันนี้ครับคุณจันแรมซึ่งเป็นภรรยาของคุณอำนาจเดินทางไปพร้อมกับญาติไปรับศพสามีที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ค่ะ
คุณผู้ชมมันเศร้ามากเลยนะ
ค่ะ
ภรรยาเปิดใจบอกเสียใจมากและยังทำใจไม่ได้ที่สามีต้องมาเสียชีวิตอย่างกระทันหันแบบนี้คือเมื่อวานเนี่ยก็ไม่คาดคิด
ค่ะ
ว่าจะปุบปับแล้วไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ภรรยาบอกเลยฮะจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนเส้นที่สามีใช้ขับไปทำงานเป็นประจำ
หนึ่งคนค่ะ
เมื่อวานก่อนจะเกิดเรื่องไม่มีลางสังหรณ์ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลย หลังสามีเสียชีวิตเนี่ยเธอบอกความในใจนะ
ใช่ไม่อยากจะแบบจะพูดอะไรกับเขาเลย
เสียใจมากและโกรธมาก
ว่าพ่อไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เธอเองเนี่ยมีลูกกับผู้เสียชีวิต1คนเป็นผู้หญิงอายุ17ปี หลังจากสามีเสียชีวิตเมื่อคืนนี้เนี่ยเธอไม่กล้าบอกลูกด้วยซ้ำ
ยังค่ะแล้วหนูยังไม่ได้คิดอะไรเลยคือหนูแบบ
โถ
ให้
ไม่กล้าเดินไปบอกลูกว่า
เดี๋ยวให้ทาง
ลูก
ญาติทางให้
พ่อไม่อยู่แล้วนะ
ทาง
ให้ญาติเนี่ยเป็นคนบอกลูกสาวให้แทนเธอเล่าไปก็กลั้นความเสียใจกลั้นน้ำตาเอาไว้แบบนี้ฮะ
จัดงานศพเดี๋ยวค่ะตอนนี้คือแบบยังคิดอะไร ค่ะก็เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะเลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ หนูไม่กล้าที่จะโทรบอกลูกเองหนูให้หลาน บอกค่ะ ก็คือแบบไม่กล้าที่จะคุยกับลูกค่ะ มันก็โกรธแค้นนะคะแต่ว่าตอนนี้คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
เนี่ยฮะคือฟังดูก็รู้ว่ามันกลั้นความรู้สึกเอาไว้ขนาดไหนนะครับซึ่งเธอบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนจะทำอะไรเลยนะคือมันคิดไม่ออกอ่ะ
ค่ะ
จะฟ้องร้องใครจะยังไงขอจัดการเรื่องงานศพสามีให้เสร็จก่อนก็แล้วกันแต่เบื้องต้นครับกรมทางหลวงได้ติดต่อประสานมาเพื่อจะขออำนวยความสะดวกเรื่องการเคลื่อนย้ายร่างสามี กลับบ้านเกิดที่นครสวรรค์ครอบครัวเนี่ยจะไปจัดที่วัดยางตาลนะฮะ
ค่ะแสดงความเสียใจด้วยมากๆนะคะแล้วก็น้องชายของนายอำนาจผู้เสียชีวิตเองก็บอกเหมือนกันไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองเลยนะคะยังรับไม่ได้ที่มาสูญเสียพี่ชายเร็วเกินไปเพราะตอนแรกที่พี่ถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลเนี่ยบาดแผลภายนอกดูไม่หนักมาก
ครับ
ไม่คิดว่าอาการเนี่ยมันจะไปหนักอยู่ข้างในนอกจากครอบครัวแล้วยังมีนายณัฐพงศ์สุมโนธรรมสสสมุทรสาครเขต1พรรคประชาชนที่ไปโรงพยาบาลเพื่อรับร่างนายอำนาจเมื่อเช้าด้วยนะคะและได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ตายส่วนเรื่องความรับผิดชอบเนี่ยนายณัฐพงศ์บอกว่าจะเป็นตัวแทนประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดโดยเฉพาะกรมทางหลวงทวงถามความรับผิดชอบและการเยียวยาให้แก่ครอบครัวของนายอำนาจด้วยและจะกระทุ้งไปถึงกระทรวงคมนาคมและรัฐบาลว่าจะมีมาตรการอย่างไรที่จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและชาวสมุทรสาครด้วยนะคะมันคือวันธรรมดาวันหนึ่งของคนคนหนึ่งที่ตื่นเช้าขับรถออกจากบ้านร่ำลาลูกเมียแล้วก็ไปทำงาน
ครับ
แต่มันจะกลายเป็นวันไม่ธรรมดาทันทีถ้าเส้นทางนั้นมันคือถนนพระรามสอง
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นพระรามสยอง
อืม
ที่มันทำให้หัวหน้าครอบครัวเสาหลักของบ้านคนนี้ค่ะ ต้องมาจากไปอย่างที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องมารายงานเหตุการณ์แบบนี้กันไปอีกถึงเมื่อไหร่คิดดูว่ากลายเป็นว่าคนไทยอ่ะต้องมาพูดถึงเรื่องพระรามสองกลายเป็นเรื่องปกติว่าเฮ้ยขับไปทางหัวหินน่ะระวังนะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยถึงขนาดว่าเฮ้ย ถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยขอไปที่อื่นกระทบท่องเที่ยวอีกนะเพราะไม่อยากผ่านพระรามสองก็มีนะ
ใช่ มีผู้ประกอบการหัวหินเนี่ยเคยร้องมาหลายครั้งแล้วแล้วบางคนก็ยอมบางทีจำเป็นบ้านอยู่เพชรบุรีต้องกลับเนี่ย
ใช่ไหมฮะ เนี่ย เออ
ยอมอ้อมยอมเสียเวลาแต่มันใช่ที่ต้องมาแก้ปัญหากันแบบนี้ไหมคะ
มันใช่เรื่องที่ประชาชนต้องมาแก้ปัญหากันเองไหมถูกไหมฮะก็ต้องฝากอีกอะฝากแล้วฝากอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
ค่ะ
นะฮะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ